สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์ แม่น้องคำแพงมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ เอาบรรยากาศตอนเช้าๆ อยู่ที่ทุ่งนามาฝาก เช้าๆ ก็บ่เช้าแล้วเนาะ 6 โมงครึ่งแล้วค่ะ FC นี่ค่ะ มาที่ทุ่งนา น้ำในสระใสดีเนาะ นี่ ใส อ่ะ คลิปนี้แม่น้องคำแพงจะพา FC ทางช่องไปตามเอาแนวทางฮานอยรวม ฮานอยแยก ของสี่เซียนนะคะ ฮานอยรวม บ่แม่นฮานอยแยกเนาะ ฮานอยรวมของสี่เซียน ถ้ามีของอาจารย์ใดสำนักใดมาเพิ่มเติม แม่น้องคำแพงก็จะได้ลงพร้อมกันให้เด้อค่ะ แม่น้องคำแพงกำลังเตรียมจะปลูกผักสวนครัวเนาะ เก็บหมากบวบกันนะ หมากบวบก็เริ่มใหญ่ เนี่ยค่ะ ข้าวเฮาเนาะ บ่ค่อยงามปานใด หญ้าหลายค่ะ เอาหญ้าบ่อยู่ ตัดหญ้าบ่ทัน เพราะว่าน้ำมันมาก่อนจะตัดเนาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยบ่ทันมันพร้อมค่ะ นี่ค่ะ แม่น้องคำแพงก็ได้เสียหญ้าออกจากคันคูหนองคูสาแล้ว เตรียมเริ่มจะปลูกผักหอมผักอันหยังนี่แหละ พอได้เก็บได้กินตอนเช้าตอนแลงเนาะ มาทุ่งนาก็พอได้มีอันส้มอันได้เก็บได้กำเมือเฮือนเมือบ้านนะคะ FC ต้นหมากม่วงเริ่มใหญ่แล้วค่ะ ปีเดียวเนาะ ปีกายก็เอาลง ปีนี้เริ่มใหญ่แล้ว ต้นบักสีดา อันนี้ต้นผักหวาน นั่นไงผักหวานนะ ข่า ตะไคร้ ดินนะกำลังอ่อน นะ นี่ละ นี่ค่ะ ผักหวานค่ะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบบรรยากาศแบบนี้เนาะค่ะ ให้แม่เพนถ่ายบรรยากาศแบบนี้ให้ดูก็ โอ้ รุ้ง สายรุ้งค่ะ สายรุ้งกินน้ำ สายรุ้งค่ะ ตื่นเช้ามาเนาะ อยู่บ้านเฮากะส่ำนี่ละ ได้เห็นธรรมชาติ ต้นผักคะยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยอยู่ เสียหญ้าออกแล้วเนาะ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยนี่จะได้ปงยอดงามๆ เด้อนี่ จะได้เก็บอยู่ เฮ็ดไว้ซั่นล่ะ FC เฮ้ย ก็บ่พอได้ขายดอก แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดไว้กิน พอได้เก็บแจกจ่ายพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเฮ็ดขายก็ได้เด้เนี่ย แต่ว่าเฮาแบ่งปันจะดีกว่าเนาะ เพราะว่าเฮาก็ 10-20 บาท เฮาก็พอได้อยู่ได้กินจังซี้นะ นี่ค่ะ อันนี้ก็หว่านเม็ดผักหอม แล้วก็เม็ดผักชีลาวแล้วเนาะ นี่ค่ะ ได้แค่นี้นะคะ บรรยากาศมาฝากมาต้อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาว ลาวว่าซั่น ฮานอยอยู่ในบ้านนำกันนะคะ ปลาก็หลายอยู่ แต่ว่ากวนมันแล้วมันบ่ขึ้นหลายเนาะ ค่ะ หลังจากแม่น้องคำแพงไปเอาบรรยากาศที่ทุ่งนามาฝากมาต้อนเอฟซีทางช่องเพื่อคลายเครียดกันแล้วเนาะ เฮาก็เข้ามาเบิ่งผลฮานอยนะคะ ผลฮานอยของหกสำนักเนาะค่ะ ก็ได้มาเพิ่มเติมก็คือของตาปากน้ำโพกับเขาฝากมานะคะ พี่พหัสเซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช เซียนอุดรนะคะ ในคลิปนี้ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางของหกสำนักนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจไปพร้อมๆ กันทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ อ่ะ เฮามาเบิ่งผลของฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออก 913 ล่างออก 25 แล้วก็ผลของฮานอยปกติบนออก 914 ล่างออก 87 ผลของฮานอย VIP บนออก 884 ล่างออก 43 นะคะ ส่วนของพี่พหัสนะคะ วิ่งรูดเด่น 1 กับ 4 มาด้วยกันอีกแล้วนะคะ 1441 นะคะ FC มานอยปกติเนาะ แล้วก็จับคู่ให้เข้าอยู่นะคะ หนึ่งฮานอยก็คือให้มา 48 เลขออก 84 บนของฮานอย VIP เข้าหนึ่งฮานอย ส่วนของเซียนอุดรวิ่งรูดเด่นที่ 5 รอง 8 5 มา 8 มา จับคู่ให้บ่เข้าเนาะ เซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่นที่ 3 3 มานะคะ จับคู่ 3 มาสองฮานอย จับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอย ให้มา 34 เลขก็ออก 43 บน ล่างของฮานอย VIP ส่วนของเซียนโคราชเด่นที่ 8 รอง 9 มาที่ 8 จับคู่เข้า 84 นะคะ นอย VIP แล้วก็ฮานอยรวมตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ จับคู่ให้เข้าสองฮานอยมาที่ 25 นอยพิเศษและ 87 นอยปกติมาล่างตรงๆ ทั้งสองฮานอยเลยเนาะ ส่วนฮานอยแยกของเขาฝากมาวิ่งรูดเข้าสองฮานอยนะคะ มาฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติเนาะ จับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยนี่ค่ะ 78 เลขออก 87 เนาะ ล่างนอยปกติ แล้วก็ฮานอยของตาปากน้ำโพวิ่งรูดเข้าหนึ่งฮานอย จับคู่บ่เข้าเนาะ จาก VIP ไปขึ้นนอยปกติเนาะ อ่ะ เฮามาเอาตัวเลขแนวทางวันนี้กันเลยค่ะ วันนี้ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ วิ่งรูดนอยพิเศษให้เด่นที่ 3 กับ 6 ชุด 2 ตัวมี 33 36 63 66 ส่วนชุด 3 ตัวบน 366 และ 633 ส่วนฮานอยปกตินั้นให้รูดที่ 7 กับ 0 บนล่าง ชุด 2 ตัว 70 73 00 03 ชุด 3 ตัวบน 703 กับ 070 แล้วก็มาต่อฮานอย VIP ให้รูดที่ 2 กับ 5 บนล่าง ชุด 2 ตัว 23 26 53 56 ชุด 3 ตัวบน 256 แล้วก็ 523 นะคะ เมื่อวานนี้ฮานอยตาปากน้ำโพวิ่งรูดเข้าหนึ่งฮานอย ก็คือฮานอยปกติจับคู่บ่เข้าเนาะ วันนี้ให้มาใหม่แล้วเป็นวิ่งรูดเด่นที่ 3 กับ 6 บนล่าง ฮานอยปกติให้เด่นที่ 7 กับ 0 บนล่าง และฮานอย VIP ให้เด่นที่ 2 กับ 5 บนล่างนะคะ อ่ะ เฮามาต่อที่ของเขาฝากมาค่ะ วันนี้ฮานอยพิเศษให้รูดที่ 6 กับ 7 บนล่าง ชุด 2 ตัว 66 67 76 77 ชุด 3 ตัวบน 677 และ 766 นะคะ ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 8 กับ 9 บนล่าง ชุด 2 ตัว 88 89 98 99 3 ตัวบน 899 กับ 988 ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 1 กับ 0 บนล่าง ชุด 2 ตัว 18 19 08 09 3 ตัวบน 019 แล้วก็ 108 นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะของเขาฝากมาทำผลงานออกมาได้ วิ่งรูดเข้าสองฮานอย ก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ ส่วนตัวจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยให้มา 78 เลขออก 87 ล่างของนอยปกตินะคะ สำหรับวันนี้นอยพิเศษให้รูดที่ 6 กับ 7 บนล่าง นอยปกติให้รูดที่ 8 กับ 9 บนล่าง และฮานอย VIP ให้รูดที่ 1 กับ 0 บนล่างนะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ฮานอยแยกตาปากน้ำโพและเขาฝากมานะคะ อ่ะ โอเคเนาะ ไปต่อค่ะ ฮานอยรวมวันนี้ตาปากน้ำโพให้วิ่งรูด 3 กับ 6 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 03 23 33 73 06 26 56 และ 66 นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะ ของตาปากน้ำโพให้วิ่งรูดมา 5 กับ 8 มาที่ 5 จับคู่ให้เข้าสองฮานอย ก็คือนอยพิเศษกับฮานอยปกติเนาะ ส่วนวันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 3 กับ 6 ชุด 2 ตัว 03 23 33 73 06 26 56 และ 66 นะคะ แคปหน้าจอค่ะ โอเคค่ะ ไปต่อที่ของเซียนโคราช วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 1 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 10 12 14 ชุดรอง 90 92 แล้วก็ 94 นะคะ เมื่อวานของเซียนโคราชวิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 9 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวเด่น 2 ฮานอย จับคู่เข้า 1 ฮานอยให้มา 84 เนาะ เลขก็ออก 84 ล่าง นอย VIP เข้าตรงๆ และวันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 10 12 14 ชุดรอง 90 92 และ 94 นะคะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่วันนี้ค่ะ เซียนเชียงใหม่ฮานอยรวมวิ่งรูดเด่นที่ 2 เม็ดเดียว จับคู่ชุด 2 ตัว 20 21 23 24 เน้นที่ 21 นะคะ เซียนเชียงใหม่วันนี้ ส่วนเมื่อวานเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 3 เม็ดเดียว 3 มานะคะ 2 ฮานอย จับคู่ให้เข้า 1 ฮานอย ก็คือ 34 นอย VIP ค่ะ เลขออก 43 เนาะ ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 2 เม็ดเดียว จับคู่ 20 21 20 24 เน้นที่ 21 นะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ อ่ะ โอเคนะคะ ไปต่อที่ของเซียนอุดรเนาะ ส่วนของเซียนอุดรวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 8 เม็ดเดียว เด่นที่ 8 รอง 1 นะคะ ตาลายแล้ว เด่นที่ 8 รอง 1 ค่ะ จับคู่ชุดเน้น 83 กับ 89 ส่วนชุดรอง 13 กับ 19 เมื่อวานวิ่งรูดเด่น 5 รอง 8 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งตัวเด่นและตัวรอง ส่วนตัวจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ฉุยไปอันละแต้มเนาะ ส่วนงวดนี้ให้มาแล้วค่ะ วิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 1 จับคู่ชุดเน้น 83 กับ 89 ส่วนชุดรอง 13 กับ 19 นะคะ อ่ะ สุดท้ายคลิปนี้ก็มาปิดคลิปด้วยของพี่พหัสกันนะคะ ฮานอยรวมของพี่พหัสวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 4 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 23 กับ 28 ส่วนชุดรอง 43 กับ 48 นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะของพี่พหัสวิ่งรูดกอดคอกันมา 1 ฮานอย มานอยปกติ ส่วนตัวจับคู่เข้า 1 ฮานอยให้มา 48 เลขออก 84 ตัวกลับนะคะ นอย VIP บน วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 4 จับคู่ชุดเน้น 23 28 43 และ 48 เนาะ อ่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ หลังจากได้แนวทางของหกสำนักนี้แล้ว แม่เพนก็ขอให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะค่ะ ผู้ใดที่รอคอยแนวทางของอาจารย์ไสว แม่น้องคำแพงได้ลงคลิปให้ไปแล้วนะคะ เนาะ คลิปแรกของวันนี้แหละนะคะ FC เลื่อนลงดูข้างล่างนะคะ เลขติดสามตัวเนาะ ซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะคะ ของอาจารย์ไสว แม่เพนได้ลงคลิปให้ไปแล้วเด้อเนาะ เลื่อนลงข้างล่างค่ะ เข้าบนล่างสองงวดติดต่อกันแล้วนะคะ เนาะ งวดนี้ผู้ใดที่รอคอยของอาจารย์ไสว อย่าลืมเลื่อนลงไปดูข้างล่างนะคะ คลิปนี้แม่เพนก็จะขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ